สวัสดีค่ะเซลแพตตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เซลแพตตี้นะคะจะทำการปล่อยรถอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าของเราเป็นลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะคะ เป็นรุ่น Xpander นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรถกันเลยนะคะ ระหว่างรอลูกค้าอยู่เนาะ
I will be the best. I will be the best.